หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Inside United เจาะลึกปีศาจแดงก่อนเกมดวลบอร์นมัธคืนนี้ ก่อนอื่นฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์เพจแมนยูสู้ตายเพื่อจะติดตามเนื้อหาของปีศาจแดงแบบรวดเร็ว กระชับและเจาะลึก เราจะอัปเดตไปพร้อมๆกันทั้งเพจและช่อง คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เนื้อหาของ Inside United จะประกอบไปด้วย สาม ส่วน ส่วนแรกคือบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซลชาที่น่าสนใจก่อนเกม ส่วนที่ สอง คือชี้ชัดฟันธงทำนายสกอร์จากกูรูและเว็บไซต์ฟุตบอลต่างประเทศ และส่วนสุดท้ายคือความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา หวังว่าแฟนเพจและช่องจะชื่นชอบเนื้อหาของ Inside United และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานต่อไปด้วยนะครับ เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซลชาก่อนเกมขอบคุณเนื้อหาส่วนนี้จากคุณแนทดูบอลกับแนทติดตามคุณแนทได้ที่เพจและช่องดูบอลกับแนท คำถามแรกครับกรีนวู้ดดูจะมีช่วงล็อกดาวน์ที่ยอดเยี่ยม เขารวดเร็วและแข็งแกร่งขึ้นมากเหมาะกับการยืนเป็นกองหน้าหมายเลขเก้ามีโอกาสไหมครับที่เขาจะได้ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางให้กับแมนยูไนเต็ดในอนาคต โซชาตอบว่าจริงๆแล้วเขาคือศูนย์หน้าตัวกลางธรรมชาติ แต่เขาชอบที่จะขยับออกไปด้านข้างและเลี้ยงบอลไปข้างหน้า นั่นคือความแตกต่างที่ไม่เหมือนกับการเล่นในพื้นที่ตรงกลางอย่างเดียวคุณจะเห็นว่าศูนย์หน้าตัวกลางบางคนชอบที่จะล้วงต่ำเพื่อมาเก็บบอลและเชื่อมกับเพื่อนๆ ซึ่งเมสันทำได้ดี เขาเล่นตรงนั้นได้เช่นกัน แต่ผมว่ามันเหมือนกับที่เราทำกับมาคาชและอองโตนี่ก่อนหน้านี้ พวกเขามีเทคนิคกับการเป็นศูนย์หน้าที่ยอดเยี่ยม เคลื่อนที่ได้ดีและไม่ได้ยืนอยู่แค่หน้าประตูคู่แข่งเพียงอย่างเดียว โอเล่ครับคุณได้ชมเกมแมนซิตี้พบกับลิเวอร์พูลไหม และที่คุณเคยบอกว่าเรายังห่างจากสองทีมนั้นอยู่พอสมควร เป็นไปได้ไหมที่เราจะขยับช่องว่างไปใกล้พวกเขามากขึ้นผมได้ชมเกมฟุตบอลหลากหลายรายการทั้งเกมในนอร์เวย์และพรีเมียร์ลีก มีหลายเกมที่ผมชมอยู่ทางทีวี ผมได้ดูหลายทีมลงเล่น และผมเชื่อว่าเรากำลังเดินไปถูกทางแล้ว เรากำลังพัฒนาไปอยู่ในจุดที่เราต้องการจะอยู่ และพยายามบีบช่องว่างให้ได้แคบที่สุด ก่อนหน้านี้คุณถูกวิจารณ์ในช่วงต้นฤดูกาล แต่ตอนนี้หลังจากคุณเพาะเมล็ดพันธุ์และสร้างทีมในแบบของคุณ เวลานี้มันเริ่มผลิดอกออกผลแล้ว คุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คุณพยายามตอบโต้นักวิจารณ์เหล่านั้นทางอ้อมด้วยผลงานหลังจากเข้ามาทำงานที่นี่ใช่ไหมครับโซชาตอบว่าถ้าคุณสนใจว่าใครจะเขียนถึงคุณอย่างไร วิจารณ์ถึงคุณแบบไหน ผมคิดว่าคุณไม่ควรทำงานนี้เลยครับ ผมไม่ค่อยสนใจอะไรมากนัก สิ่งที่ผมทำคือพยายามทำงานร่วมกับโค้ชและพยายามให้พวกเราพิสูจน์ตัวเอง ผมไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกหรือผิด สำหรับผมมันเกี่ยวกับการลงเล่นในเกมต่อไปให้ดีที่สุด และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผมเชื่อในการจัดการของทีม จัดการนักเตะและทีมโค้ชของผมทำในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่ผมทำมาตลอดชีวิตเมื่อทำงานด้านฟุตบอลบางครั้งมันก็ได้ผลและบางครั้งมันก็ไม่ได้ผลเช่นกัน เกมดวลบอร์นมัธอาจจะเป็นเกมที่อันตรายนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแมตช์ที่ง่าย คุณคิดเห็นอย่างไร โซชาตอบว่าผมเจอมาเยอะกับคำพูดที่ว่าเราเจอเกมง่าย แต่อีกห้านัดต่อไปข้างหน้ากับบอร์นมัธเราแพ้พวกเขามาแล้วในนัดแรกแอสตันวิลล่าเราเสมอมาก่อนหน้านี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซาแธมป์ตันเราก็เสมอกับพวกเขาขณะเดียวกันกับพาเลสเราแพ้เช่นเดียวกับเวสต์แฮม มีอีกหลายเกมที่เราต้องพยายามแก้ตัวและพยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายมันไม่เกี่ยวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรแต่เราต้องทำผลงานให้ดีบอร์นมัธกำลังลุ้นหนีตกชั้นจุดที่พวกเขาอยู่มันไม่ใช่จุดที่ดีและพวกเขายังเล่นลูกเซตพีซได้ดีที่สุดทีมหนึ่งในลีกเราต้องพยายามต้านทานจุดแข็งของพวกเขาให้ได้ และถ้าเราเล่นเกมของเราให้ดีที่สุดสร้างโอกาสและรักษามาตรฐานเอาไว้เราสามารถชนะในเกมนี้ได้ คุณและลูกทีมไม่ประมาทกับเกมวันพรุ่งนี้อยู่แล้วแต่สำหรับความฟิตของนักเตะมีปัญหาบ้างไหมครับเพราะคุณต้องลงสนามติดต่อกันหลายเกมในช่วงสองสัปดาห์หลังสุดเราต้องรอดูนะครับมีนักเตะบางคนล้าและเจ็บเล็กน้อยถ้าผมจะเปลี่ยนแปลงทีมบางตำแหน่งก็อย่าแปลกใจมันเป็นเรื่องของความฟิตและอย่างที่คุณบอกเราต้องลงเล่นหลายเกมติดต่อกันฉะนั้นผมต้องดูแลพวกเขาให้ดีที่สุดด้วยเราเล่นได้ดีกับการเจอเชฟฟิลด์แต่ที่บ้านของเราเองและเล่นได้ดีกับไบรตันต้องรอดูว่าใครจะตอบสนองการซ้อมได้ดีบ้างผมอยากส่งผู้เล่นชุดเดิมลงเล่นในทุกๆเกมแต่เราก็ต้องมีเหตุผลที่จะหมุนเวียนผู้เล่นบ้างเช่นกัน แฟนบอลส่วนใหญ่พอใจกับเกมรุกที่ดีขึ้นแต่คุณพอใจมากแค่ไหนกับเกมรับของคุณที่เก็บคลีนชีทได้สิบเอ็ดเกมจากสิบห้าเกมหลังสุดครับแน่นอนครับเมื่อคุณเก็บคลีนชีทได้มันคือผลงานที่ดีมากๆทุกคนรู้ว่าเราสามารถสร้างโอกาสและจบสกอร์ได้ทุกทีมต้องมีรากฐานและผมเชื่อว่าผู้จัดการทีมทุกคนต้องพูดเหมือนกันว่าถ้าคุณมีรากฐานในเกมรับที่แข็งแกร่งมี shape การยืนที่ดีมีความเข้มข้นและหนักแน่นในเกมรับคุณจะมีโอกาสที่จะเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการการเล่นเกมรับของเราเริ่มต้นที่อองโตนี่มาร์กซาลเป็นศูนย์หน้าไปจนถึงดาบิดเดคาเราต้องเล่นเกมรับด้วยกันทั้งทีมมันถือเป็นความพยายามของทีมซึ่งผมดีใจที่เราเก็บคลีนชีทได้หลายเกม เราอาจจะทำได้ไม่ดีนักในช่วงต้นฤดูกาลแต่ในเวลานี้พวกเราเล่นเกมรับเป็นทีมได้ดี ต่อกันที่ชี้ชัดฟันธงสกอร์โดยกูรูและเว็บไซต์ฟุตบอลต่างประเทศเริ่มมาที่เว็บไซต์ Football Prediction เว็บไซต์ดังกล่าวให้ความเห็นว่าแมนยูไนเต็ดคว้าชัยเหนือไบรตันสามต่อศูนย์และกำลังมองถึงโอกาสการขึ้นไปอยู่ท็อปโฟร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นได้ร้อนแรงนับตั้งแต่ช่วงรีสตาร์ทเป็นต้นมาและถูกมองเป็นทีมเต็งที่จะคว้าชัยในสัปดาห์นี้แม้อองโตนี่มาร์กเซลจะยิงไม่ได้ในเกมล่าสุดแต่เขายังเป็นนักเตะที่น่าจับตามองในเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นในทางกลับกันบอร์นมัธยังคงดิ้นรนเพื่อโอกาสอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกพวกเขาแพ้สี่เกมรวดก่อนหน้านี้และเกมรับก็ดูแย่ลงมากๆในนัดล่าสุดที่โดนนิวคาสเซิลทะลวงไส้ไปสี่ต่อหนึ่งและยูไนเต็ดยังโชคดีที่ไม่ต้องรับมือกับคาร์ลัมวิลสันกองหน้าประสบการณ์สูงของทีมเยือนที่ติดโทษแบนฟุตบอลพรีดิชั่นชี้ชัดฟันธงว่าแมนยูไนเต็ดชนะสองต่อหนึ่งต่อกันที่เว็บไซต์ Sport Mo ครับให้ความเห็นว่าถ้าบอร์นมัธเก็บชัยชนะนัดนี้ไม่ได้พวกเขาอาจจะต้องเตรียมตัวกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งและยังต้องเจอกับแนวรุกสุดอันตรายของแมนยูไนเต็ด Sport Mo มองว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสจะชนะแบบสบายๆและลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกต่อไป สปอร์ตโมชี้ชัดฟันธงแมนยูเต็ดชนะบอร์นมัธสี่ต่อศูนย์ ต่อกันที่กูรูจาก บี บี ซี อย่างมาร์คลอเรนสันให้ความเห็นว่าแมนยูเต็ดกำลังมีความสุขและสนุกกับการเล่นฟุตบอล และเป็นทีมที่บอร์นมัธไม่อยากเจอในตอนนี้ลอเรนสันเผยว่าเป็นห่วงเกมรับของบอร์นมัธมากๆ ผู้เล่นแนวรุกฝั่งตรงข้ามมักจะใช้ผู้เล่นสร้างปัญหาให้พวกเขา และไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง มีโอกาสที่พวกเขาจะตกชั้นด้วยฟอร์มการเล่นที่ยังไม่ดีพอ และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ มาร์คลอเรนสันชี้ชัดฟันธงแมนยูเต็ดชนะบอร์นมัธสี่ต่อศูนย์ ต่อกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมล่าสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โอเลกุนาโซชาแย้มมาว่าถ้าเขาเปลี่ยนผู้เล่นบางคนใน สิบเอ็ด ตัวจริงแฟนๆไม่ต้องแปลกใจ เพราะนักเตะบางคนมีอาการอ่อนล้า และเขาต้องดูแลนักเตะภายในทีมให้ดีเพื่อความสมบูรณ์ของขุมกำลังขณะที่แอ็กเซล โตนเซเว่ที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วรายงานระบุว่ากองหลังดาวรุ่งต้องพักยาว และจะหมดสิทธิ์ลงสนามในฤดูกาลนี้แน่นอน โดยทีมงานซาฟดันอิทานแลดขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพื่อเป็นการทดแทนขุมกำลังที่หายไป มาดูทางฝั่งบอร์นมัธกันบ้างครับเอ็ดดี้ฮาวกุนซือทีมเยือนกล่าวก่อนเกมว่าจะมีผู้เล่นสองคนที่ต้องรอประเมินความฟิตก่อนวันแข่งขันแต่ไม่บอกว่าเป็นใคร ส่วนเจฟเฟอร์สันเลอร์มาที่ถูกเปลี่ยนตัวออกนาที เจ็ดสิบห้า เกมแพ้นิวคาสเซิลเพื่อเลี่ยงโอกาสการโดนใบเหลืองครบ สิบ ใบก่อนเกมเจอยูไนเต็ดจะได้มีส่วนร่วมในเกมนี้ เลอมาโดนใบเหลืองไปแล้ว เก้า ใบ ถ้าเขาโดนอีกหนึ่งใบจะโดนโทษแบนสองนัดทันที เอ็ดดี้ฮาวยังพูดถึงความเชื่อและการรวมพลังเพื่อต่อสู้ในเกมนี้ และหวังว่าลูกทีมจะทำได้ดีอะไรที่ผ่านไปแล้วมันคืออดีต แต่พวกเขาจะสู้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด แฟนปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไรกับบรรยากาศก่อนเกมดวลบอร์นมัธและคิดว่าสกอร์จะจบลงแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ และอย่าลืมติดตามการพากย์มันในไลฟ์ได้เวลาปีศาจแดงคืนนี้ พากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิม เชียร์แมนยูเต็ดด้วยหัวใจมุ่งมั่นไปพร้อมๆกันสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปผมบอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย